สำหรับประเด็นสาระในส่วนของเช้าวันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับ ในส่วนของพืชเศรษฐกิจของเราก็ยังคงต้องนำเสนอเป็นสาระความรู้ความเข้าใจ โดยเฉพาะประเด็นในเรื่องของการที่เราจะบริหารดูแลหรือการจัดการไม้ผล เพื่อที่จะให้เขานั้นเจริญเติบโตและออกดอกได้เป็นปกติ ที่เราตั้งประเด็นว่าเราจะต้องปรับสมดุลในเรื่องของการดูแลการจัดการการเจริญเติบโตของพืชแต่ละชนิด วันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเงาะ และถ้า เราก็ยังคงต่อเนื่องไปถึงในส่วนของลองกอง ประเด็นนั้นผมอยากจะนำเรียนอย่างนี้ครับว่า ถ้าเรามาดูรอบสถิติวงจรการจัดการหรือการออกดอกการให้ผลผลิตของไม้ผลในภาคตะวันออกเราเนี่ยมันกำลังเวียนเข้าอยู่ครบรอบ 10 ปี ทีนี้ใน 10 ปีนั้นก็คือหมายความว่า เมื่อฤดูกาลถึงจุดจุดหนึ่ง การออกดอกน้อย ออกดอกช้า ออกดอกยาก และผลผลิตในส่วนของโดยธรรมชาติก็จะไปตกอยู่ในเดือนพฤษภาและมิถุนา ถ้าเรายังบริหารจัดการไม่ถูกก็จะไม่ให้ผลผลิตเมื่อผ่านฤดูกาลตรงนี้ไป เพราะฉะนั้นผมต้องเอาเรื่องนี้เนี่ยมานำเรียนเพื่อให้เห็นภาพ ในการเตรียมการเข้าสู่ฤดูการผลิตใหม่ และก็เป็นคำตอบกับใน พี่น้องชาวสวนหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ได้สอบถามประเด็นในส่วนของเงาะและลองกองนั้นเขาแตกต่างกันในตามพฤติกรรมของพืช แต่ว่าเราจะไม่เอามาพ่วงหรือมาผูกพันซึ่งกันและกัน เรามาเริ่มต้นจากกรณีของเงาะนะครับ พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจว่าในส่วนของเงาะนั้น เงาะเป็นพืชที่มีระบบรากลึก เช่นเดียวกับลองกองคือประมาณถึง 80 เซน ด้วยความที่เป็นระบบรากลึกเหล่านี้ เขาจะมีพัฒนาการหรือมีการเจริญเติบโตที่ช้า แต่ในทางกลับกัน ในส่วนของเงาะเองนั้น เงาะเป็นพืชที่มีผลผลิตในที่ปลายยอด และ ในส่วนของ ใบของเงาะนั้นค่อนข้างจะตอบสนองต่อการรับปัจจัยได้ดี ดังนั้นในส่วนของการจัดการเงาะนั้น ที่จะให้เขาเจริญเติบโตได้ดีและ ออกดอกได้ก็ต้องเป็นเรื่องของการจัดการใบ ทุกวันนี้เราตอบได้เลยครับว่าในส่วนของผลผลิตของเงาะที่ออกดอกมาดอกไม่สมบูรณ์มีอัตราการติดต่ำ มีผลกระทบต่อ ปริมาณผลผลิตก็มาจากรากฐานสำคัญคือคุณภาพของใบ เพราะฉะนั้นในกรณีที่เราจะไปปรับ ความสมดุล ของเงาะที่เขาเจริญเติบโตและให้ผลผลิตได้ นั่นก็คือเรื่องของการสร้างคุณภาพใบ โดยธรรมชาติหรือโดยปกติแล้วเนี่ยพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกเงาะ ในอดีต เราทราบครับว่า หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยเราก็จะต้องทำการตัดแต่งใบตัดแต่งยอด สมัยก่อนนั้นไม่ได้ตัดแต่งแบบปัจจุบันนะครับ ภาษาเขาอาจจะเรียกว่า half pruning อันนั้นกรณีนั้นคือเปลี่ยนโครงสร้างอย่างรุนแรงยิ่งตัดหนักเท่าไหร่ฤดูกาลปีการผลิตเงาะงั้นเงาะจะไม่ออกดอก เพราะอะไรเพราะเขาเตรียมตัวไม่ทันคือยังปรับ ความสมบูรณ์ไม่ได้ไม่พอ ประเด็นที่เราเห็นในอดีตจนถึงปัจจุบัน ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยจะตัด ส่วนปลาย เวลาที่เขาเก็บเกี่ยวผลผลิตจะตัดส่วนปลาย เพื่อที่จะให้ยังคงเหลือใบส่วนหนึ่งไว้สำหรับเป็นใบเป็นโรงครัวที่จะสร้างใบรุ่นใหม่นอกจากนั้นเราก็จะมีการตัดแต่งกิ่งที่ขาดความสมดุล เราก็จะได้คุณภาพของใบที่ดี มีปริมาณในระดับหนึ่ง เมื่อเราสร้างใบได้รุ่นที่หนึ่ง คือฐานใบเดิมหนึ่งรุ่น สร้างใบรุ่นที่สอง และ เมื่อใช้ระยะเวลาตรงนี้ผ่านไปอีก 4-6 เดือนก็จะเป็นใบรุ่นที่3ในใบรุ่นที่3เหล่านี้ก็จะกลายเป็นใบที่มีความสมบูรณ์มีปริมาณที่เพียงพอ ดังนั้นในส่วนของการที่จะสร้างใบได้ก็ต้องมาจากรากฐานคือทางระบบราก เพราะในส่วนของการเจริญเติบโตเราต้องเข้าใจนะครับว่าพฤติกรรมในการที่พืชจะแตกใบอ่อนได้นั้นใบจะต้องเป็นผู้ ผลิตพลังงาน ผลิตพลังงานเสร็จก็จะส่งมาทาง ย้อนกลับลงมาทางท่ออาหารและไปสุดที่ปลายราก ซึ่งพืชแต่ละชนิดก็อาจจะมีความแตกต่างกัน ดังนั้น ในกรณีของการตัดแต่งกิ่งตัดปลายก็เหมือนกับเป็นการกระตุ้น หรือการสั่งให้ฮอร์โมนในส่วนของออกซิน ที่เป็นฮอร์โมนที่มีผลต่อการแตกตาข้างก็จะเคลื่อนตัวไปที่ในตำแหน่งที่เราตัดที่ปลาย ในส่วนของกรณีที่ราก เราก็จะต้องไปสร้างปัจจัยในลักษณะของปรับสมดุลในทางดินซึ่งก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยเคมีกลุ่มธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมซึ่ง มีน้ำเป็นตัว ปัจจัยหลักมีไนโตรเจนมีแคลเซียม ปัจจัยเหล่านี้จะไปช่วยในเรื่องของการกระตุ้นหรือการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของราก เราจำได้นะครับรากเดินก็คือใบเดินเมื่อใบเดินก็คือรากเดินเพราะฉะนั้น กรณีในการปรับความสมบูรณ์ ในเรื่องปริมาณและคุณภาพของใบนั้น ก็จะต้องมาจากทั้งสองระบบคือปรับโครงสร้างของดิน การเพิ่มน้ำเพิ่มความชื้นเพิ่มอากาศเพิ่มจุลินทรีย์จากอินทรีย์วัตถุ อันนั้นเป็นทางกายภาพหรือทางชีวภาพ หรือทาง ภาษาเราก็อาจจะเรียกว่าปรับโครงสร้างดิน ให้โปร่งให้อากาศถ่ายเทให้มี อินทรีย์วัตถุมาก มาในส่วนของการ เพิ่มประสิทธิภาพหรือความอุดมสมบูรณ์ของดินก็คือธาตุอาหารหลักธาตุรองธาตุอาหารเสริม ซึ่งในส่วนของเงาะนั้นจำได้นะครับแปลว่าเป็นระบบรากลึกเราก็จะต้อง ดูแลจัดการให้แตกต่างจากในส่วนของทุเรียน พอหลังจากที่เราได้เห็นภาพว่าเมื่อเราไปเพิ่ม ทั้งโครงสร้างทางกายภาพของดินและทาง ความสมบูรณ์คือ อินทรีย์วัตถุและธาตุอาหารหลัก เมื่อเงาะเจริญเติบโตได้ในระดับหนึ่ง เขาก็จะ ไปสร้างคุณภาพของใบ เราจำได้นะครับว่าถ้าเป็นเงาะในส่วนของ เงาะรุ่นใหญ่ ที่มีอายุมากในระดับ10กว่าปี20ปีนั้น เราจะเห็นว่าการเจริญเติบโตของเขาเขาจะสร้างแค่2รุ่นใบ เก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแตกใบอ่อนรุ่นที่1เสร็จแล้วก็แตกใบอ่อนรุ่นที่2แล้วก็ออกดอกได้เลย แต่ถ้าเป็นในส่วนเงาะสาว การที่เราสร้างใบนั้นเขาก็จะไปแตกใบอ่อนถึง3รุ่นใบโดยใบอ่อนรุ่นที่3นั้นส่วนใหญ่จะไปตกอยู่ที่เดือนพฤศจิกายน ซึ่งเป็นปลายฤดูฝนเข้าสู่ต้นฤดูหนาวถ้าเขาไม่แตกใบอ่อนแล้วเขามีอายุต่อไปอีก1เดือนเขาก็ออกดอกได้ แต่ถ้าเขาแตกใบอ่อน ก็ต้องใช้ระยะเวลาในใบรุ่นที่3อย่างน้อย45วัน อย่างมากก็60วันอันนี้คือใบรุ่นที่3แสดงว่า ภายใต้เงื่อนไขว่าไม่จำเป็นที่จะต้องอายุครบ3เดือนสิ อันนี้ถูกต้องครับถ้าเป็นอายุของเงาะรุ่นสาว ทรงพุ่มเล็ก ซึ่งจะแตกต่างจากเงาะรุ่นใหญ่ที่มีอายุมากทรงพุ่ม ค่อนข้างจะยาว โครงสร้างหรือต้นสูงก่อนการพัฒนาการก็จะแตกต่างกัน ในส่วนของเทคนิคการจัดการที่เราจะต้องเข้าใจคือเมื่อหลังจากที่เราปรับความสมดุลของดิน ความชื้น ธาตุอาหารในดิน แล้วก็ไปปรับในส่วนของ คุณภาพของใบ ซึ่งเราต้องเข้าใจนะครับว่าพัฒนาการของเขาหรือการเจริญเติบโตเขาก็จะเป็นไป ส่วนพอถึงจุดสมดุลที่เราจะต้องเปลี่ยนความเข้าใจคือ ใบที่ทำการผลิตพลังงานก็จะส่งลงมาพลังงานเหล่านั้นมาทางท่ออาหารลงไปถึงปลายรากถ้าพัฒนาการหรือวงจรตรงนี้ยังเป็นต่ออย่างต่อเนื่องเงาะก็จะแตกใบอ่อนต่อเนื่อง เพราะฉะนั้น ในส่วนของกรณีถ้าเรา จะต้องการให้เงาะออกดอก เราจะต้องหยุดกระบวนการหรือชะลอกระบวนการตรงนี้คือใบสังเคราะห์แสงเสร็จ เปลี่ยนเป็นแป้งน้ำตาลแป้งน้ำตาลก็จะผ่านกระบวนการที่2เปลี่ยนเป็นฮอร์โมนเป็นพลังงาน ซึ่งเราอาจจะเรียกว่าขบวนการหายใจคายน้ำ เขาจะต้องส่งกลับมา จนถึงปลายราก เงาะก็จะแตกใบอ่อนใหม่แต่ถ้าเขา ส่งมาไม่ถึง คือเขาเก็บไว้ที่ใบ นะครับหรือเก็บไว้ตามลำกิ่ง ส่งมาไม่ถึงปลายราก เงาะจะไม่แตกใบอ่อน เมื่อเงาะไม่แตกใบอ่อน เขาก็จะ เข้าสู่กระบวนการสะสมความสมบูรณ์แล้วก็เข้าสู่กระบวนการขยายพันธุ์คือออกดอกต่อไปอันนี้คือวงจรการเจริญเติบโตดังนั้นในการปรับความสมดุลตรงนี้คือเมื่อเขาผลิตพลังงานจะไม่ให้เขาส่งลงมาถึงปลายราก อะไรล่ะเป็นตัวกำหนด การควบคุมระบบน้ำการให้น้ำน้อยหรือการหยุดการให้น้ำแล้วเว้นให้ยาว อันนั้นเป็นหลักการที่จะทำให้เขา ไม่เคลื่อนย้ายพลังงานลงมาถึงปลายราก ถ้าเป็นพูดถึงเทคนิคการจัดการของพี่น้องชาวสวนที่ทำเงาะ เราก็จะมีเทคนิคโดยกระบวนการคว้านต้น คว้านกิ่ง การคว้านต้นคว้านกิ่งนั้นก็คือการไปตัดทางเดินของท่อน้ำท่อขออภัยนะครับท่ออาหารซึ่งอยู่ตรงใต้เปลือกภายนอก แต่เป็นการตัดแบบแคบๆคือในระยะสั้น อาจจะใช้มีดใช้เลื่อยคว้านเสร็จก็อาจจะใช้วัสดุเชือกไปรัดไว้ ซึ่งก็จะใช้ระยะเวลาตรงนี้นะครับไม่นานนะครับไม่เกิน1เดือน ถ้าเกิน1เดือนจะเป็นผลกระทบแล้วก็เป็นอันตรายหรือมีความเสียหายรุนแรงกับเงาะ ในตำแหน่งที่เราสกัดก็คือตัดตรงตำแหน่งท่ออาหาร ถ้าเป็นในปัจจุบันเนี่ยนอกจากกรณีการ คว้านต้นหรือคว้านกิ่งแล้วก็ยังมีอีกเทคนิคหนึ่งคือในการนำเอาฮอร์โมนเอทิลีน ที่มีอัตราความเข้มข้น 5% มาทาตามบริเวณตำแหน่งลำต้น ในลักษณะของถ้าต้นอายุน้อยก็จะการทาแคบ ถ้าเป็นต้นขนาดใหญ่ก็อาจจะเป็นการทาสารเอทิลีน ที่เป็นความเข้มข้น 5% กว้าง ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นเทคนิคหนึ่งสำหรับผู้ทำเงาะนอกฤดู ผลของการควบคุมตรงนี้ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียข้อดีก็คือเขาจะไปชะลอหรือไปสกัดกั้นพลังงานเนี่ยไม่ให้ลงไปสู่ปลายราก ถ้าเราทาได้พอดี ภายในระยะเวลา1เดือนหรือ45วัน เขาก็สลายตัวหมดแต่ถ้าเราทาผิดพลาด ก็จะกลายเป็นว่า เงาะส่วนตำแหน่งเปลือกท่ออาหารจะเป็นเปลือกแตก เปลือกแตกเกิดจากสภาวะความร้อนความแห้งแล้งสภาพต้นก็จะทรุดโทรม อันนี้คือข้อเสีย แต่หลักการก็คือปรับให้ในส่วนของพลังงานที่อยู่ทั้งหมดยังคงอยู่ที่ใบ เมื่อถึงจุดสมดุลจุดหนึ่งเขาก็จะออกดอก เพราะฉะนั้นในประเด็นตรงนี้ครับ จึงเป็นเรื่องที่เราต้องนำเอาเทคนิคเอาวิชาการเอาการปรับ ความสมดุล ผมจึงอยากจะนำเรียนว่าปัจจุบัน ถ้าในฤดูการผลิตหน้า ดินฟ้าอากาศ ยังอยู่ในรอบ ปีที่9คือปีนี้เป็นปีที่10ปีถัดไปก็ปีที่9เงาะจะออกดอกน้อยออกดอกช้าออกดอกยากเหมือนปีที่ผ่านมาแต่อาจจะเร็วกว่านิดนึง ดังนั้นถ้าเราสามารถเรียนรู้ทำความเข้าใจตรงนี้ได้ เราก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ในเรื่องของการจัดการในส่วนของเงาะให้เขาเจริญเติบโตและออกดอกให้ผลผลิตจะออกช้าก็ขอให้ออก เพราะฉะนั้นรากฐานสำคัญก็คือการปรับโครงสร้างหรือปรับคุณภาพของดิน การจัดการในเรื่องของ ปริมาณและคุณภาพของใบ เมื่อได้ทั้งสองอย่างแล้วเราก็มาปรับสมดุลในลักษณะให้พลังงานเหล่านั้นคงอยู่เฉพาะด้านบนไม่ให้ลงมาอยู่ด้านล่าง ซึ่งอธิบายมาแล้วว่ามีกระบวนการคือการควบคุมน้ำ วิธีหนึ่งการคว้านต้นคว้านกิ่งวิธีหนึ่งการทาสารอีกวิธีหนึ่ง และการใช้ปัจจัยในส่วนของ ไป จัดการควบคุมใบก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่ง ซึ่งสมัยก่อนนั้นเราก็จะใช้สาร อย่างเช่น ปุ๋ย 0 52 34 ซึ่งจะมีคุณสมบัติเป็นสารเร่งใบแก่เป็นเมวิฟอร์ดคลอไรด์หรือเพลิมิฟอร์ดคลอไรด์อันนี้คือ4กระบวนการที่เรามาปรับสมดุลในส่วนของเงาะ ก็จะทำให้ระบบการพัฒนาหรือการเจริญเติบโตของเขานั้นสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ทางใบ ถึงเวลาก็ ออกดอกและก็ให้ผลผลิตได้ก็ต้องย้ำในช่วงตรงนี้นะครับว่าในฤดูการผลิตหน้าเงาะ จะเข้ารอบจากปีที่10ก็จะเริ่มเข้าสู่ย้อนถอยหลังมาเป็นปีที่9คือยังคงออกดอกน้อยออกดอกช้าแล้วออกดอกยากเหมือนเดิม นี่คือประเด็นในส่วนของเงาะทีนี้เรามาดูประเด็นในส่วนของลอกองซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจกันต่ออีกพืชหนึ่ง ซึ่งถ้าหากว่าพี่น้องเป็นผู้ที่ติดตามในรายการนะครับเราก็ได้อธิบายมาแล้วว่า ลอกอง เป็นไม้ผลพืชเศรษฐกิจซึ่งในช่วง3ปีที่ผ่านมาเนี่ยการส่งออกดีมากเลยราคาก็ปรับตัวสูงขึ้นผู้มีลองกองก็ยังคงกลับมาให้ความสนใจในการดูแลจัดการ ก็จะมีลักษณะการผลิตแบบลองกองธรรมชาติและก็อาจจะมีการบังคับ โดยการทำสาร ทีนี้เราต้องย้อนกลับว่าในลักษณะของลองกองจะมีพฤติกรรมที่แตกต่าง กันหลายอย่างคือ ลองกอง เป็นไม้ผลที่ออกดอกตามลำต้นเหมือนกับทุเรียน เพราะฉะนั้นพฤติกรรมในการออกดอกการเจริญเติบโตของเขาจะเหมือนกับทุเรียน จึงเป็นเหตุผลว่าเราสามารถที่จะใช้ฮอร์โมนตัวแพโคบิทาโซนได้ แต่ในทางกลับกันพฤติกรรมในเรื่องของการเจริญเติบโตในเรื่องของการ สร้างใบเนี่ยจะกลับไปเหมือนกับในส่วนของมังคุด อันเนื่องมาจากลองกองหรือลอกองเนี่ย เป็นพืชที่มีระบบรากลึกเหมือนกับเงาะเหมือนกับมังคุด แต่ เขามีใบที่ค่อนข้างจะหนา หรือมีไขหรือแว็กที่หนาคล้ายๆกับมังคุด เพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องที่จะมีการเจริญเติบโตได้ช้า วงจรการแตกใบอ่อน ก็จะเหมือนกับในส่วนของมังคุด คือ ใบ สมบูรณ์เก็บสะสมพลังงานไว้ 6 เดือน พอถึงจุดสมดุลจุดหนึ่ง คือมีความเครียด ก็เรียกว่าความเครียดนะครับ จากไหนจากอุณหภูมิจากปริมาณฝนที่ทิ้งช่วง จากการจัดการน้ำจากการบังคับ โดยการเอาปัจจัยไปพ่นเนี่ย ก็จะเกิดการสั่งการให้เกิดการออกดอก เมื่อเกิดการออกดอกแล้ว พฤติกรรมของในส่วนของลองกองก็จะเหมือนมังคุด คือออกดอกเสร็จต้องแตกใบอ่อน มังคุดออกดอก บางครั้งยังไม่พอบริหารจัดการผิดพลาดก็แตกใบอ่อน ลองกองก็เช่นเดียวกันนะครับ การหลังจากออกดอกเขาก็ต้องแตกใบอ่อน ดังนั้นในส่วนของ ลองกองจึงเป็นพืชที่มีพฤติกรรมที่มีความหลากหลาย แต่ถ้าหากว่าเราสามารถที่มาเรียนรู้ทำความเข้าใจในพฤติกรรมของเขา ลักษณะนิสัยการเจริญเติบโต เราก็สามารถที่จะนำพาลองกองไปสู่เป้าหมายก็คือการที่จะทำให้เขาเจริญเติบโตออกดอกและให้ผลผลิตได้ เพราะฉะนั้นผมจึงอธิบายเรื่องนี้ว่า ถ้าเราสามารถที่จะเลือกต้นลองกอง ในต้นที่มีคุณภาพใบดีมีความสมบูรณ์ แล้วพอไปถึงช่วงปลายฤดู นั่นก็คือเดือนพฤศจิตุลาพฤศจิกา นะครับ ใน2เดือนนี้เราป้องกันไม่ให้เขาแตกใบอ่อน เมื่อเราป้องกันไม่ให้เขาแตกใบอ่อนได้ เขาก็จะออกดอกได้ ในเดือน ธันวา เดือนมกราเดือนกุมภาหรือเดือนมีนาก็แล้วแต่ อันนั้นเป็นส่วนหนึ่ง ลักษณะของการเจริญเติบโตตรงนี้ เราต้องเข้าใจว่าลองกองจะออกดอกได้ ก็คืออายุใบที่มีความสมบูรณ์ ต้องไม่แตกใบอ่อน ในช่วงของการออกดอก แล้วอะไรล่ะที่เป็นตัวปัจจัยไปทำให้ลองกองไม่แตกใบอ่อนในช่วงออกดอก นั่นก็คือ เรื่องของการใช้ปัจจัยบังคับ ปัจจัยที่เรานำมาใช้ก็คือตัวฮอร์โมนตัวแพโคบิทาโซน โดยการให้ไปทาง ระบบโคนต้นคือทางดิน โดยการนำเอาสารในอัตราเข้มข้นไปราดตรงตำแหน่งโคนต้นตรงตำแหน่งนั้น ที่เป็นลำต้นใหญ่ ไม่ใช่ราดทั้งทรงพุ่มนะครับอันนี้เป็นเทคนิค และสารตัวฮอร์โมนตัวแพคโคบิวทาโซนนั้น ก็จะอยู่ในตำแหน่งซึมเข้าสู่ลำต้นและกลไกเขาก็จะเข้าไปสู่ภายใน เมื่อเข้าไปสู่ลำต้นเขาจะไปเคลื่อนตัวไปอยู่ที่ใบอ่อน หรือยอดสุด หลังจากนั้นปฏิกิริยาในการคุมใบก็ยังคงออกฤทธิ์อยู่ที่ปลายยอดด้วย ผลจากการใช้ฮอร์โมนตัวนี้ลองกองเมื่อไปกระทบกับภาวะความเครียดพลังงานที่มีอยู่ไม่ได้เคลื่อนย้ายไปที่ปลายรากเขาก็ออกดอกได้ ซึ่งในขณะเดียวกัน ลองกองเหล่านี้มาจากพื้นฐานรากฐานของต้นที่มีความสมบูรณ์มีอายุใบ ครบหรือเกิน6เดือน ทีนี้เราก็ต้องมาดูต่อว่า ในกรณีพฤติกรรมของลองกองกับมังคุดเป็นพืชที่เหมือนกันคือบางครั้งน้ำยังไม่ได้ให้แต่เกิดการแตกใบอ่อน พี่น้องเกษตรกรครับคือเรื่องนี้เนี่ยผมคงไม่ได้ไปสรุปในประเด็นว่าเพราะอะไรแต่ให้เข้าใจว่าบางครั้งเนี่ยเรา ต้องเข้าใจว่าลองกองเป็นพืชผสมผสาน บางครั้งเราให้พืชประธาน คือให้พืชหลัก ระดับน้ำที่มันซึมลึกลงไปใต้ดินหรือระดับน้ำใต้ดินยังเพียงพอก็อาจจะไปกระตุ้นให้ลองกองไม่ออกดอก ในรุ่นแรกแต่เป็นการแตกใบอ่อนแทน เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจครับว่าเมื่อลองกองแตกใบอ่อนแล้ว เขาก็จะต้องใช้ระยะเวลาตรงนี้อย่างน้อย3เดือน หรือ15สัปดาห์เหมือนกับในส่วนของมังคุดที่จะต้อง สะสมความสมบูรณ์คือการเจริญเติบโตทางใบ ดังนั้นในกรณีปัจจัยเหล่านี้ก็จะเป็นปัจจัยที่เราจะต้องทำให้ใบชุดนี้แก่เร็ว สมบูรณ์ และสามารถที่จะสังเคราะห์แสงผลิตพลังงานได้แต่ในส่วนของกรณีเทคนิคตรงนี้เนี่ย ก็จะมีองค์ประกอบคือการให้ธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมเพื่อให้เขาสมบูรณ์แต่มันจะมีองค์ประกอบของตัวฮอร์โมนตัวแพคโคบิวทาโซนหรือสารทุเรียน ที่จะเข้าไปเพื่อลดปริมาณฮอร์โมน GA หรือจิบเบอเรลลิกในใบเพื่อให้ใบนั้นไม่มากเกินไปไม่ใหญ่เกินไปไม่ทะลุรวมเกินไป ตัวที่2ที่เราเลือกใช้ได้ก็คือเมวิฟอร์ดคลอไรด์หรือพิริมิฟอร์ดคลอไรด์ที่จะให้ไปทางใบเพื่อให้ใบเหล่านั้นแก่เร็ว ตัวที่3ก็อย่างเช่นซุปเปอร์ดีหรือดีไนเตรต ซึ่งก็จะไปเปลี่ยนพลังงานไนโตรเจนให้เป็นพลังงานเพื่อการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว อันนี้คือ3ตัวหลักๆที่เราให้เพิ่มเติมเข้าไป ช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีๆกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ทราบไหมว่าก่อนที่พืชจะผลิตดอกออกผลได้นั้น พืชจะต้องใช้เวลาในการสะสมความสมบูรณ์อย่างเพียงพอ โดยการสร้างใบใหม่ เพื่อใช้เป็นพื้นที่ผลิต และสะสมพลังงาน และหากความสมบูรณ์เพียงพอแล้ว พืชไปกระทบกับสภาพอากาศที่เหมาะสม ต้นที่สมบูรณ์จะออกดอกได้เร็วกว่าและมากกว่า ดังนั้น ชาวสวนจึงควรให้ธาตุอาหารทางระบบราก เพื่อให้พืชได้สะสมความพร้อม โดยการราด TK ซ1และ TK ซ2อย่างละ 50 ซีซีต่อต้นต่อใบอ่อน 1 รุ่น จะช่วยส่งเสริมการออกดอกได้เร็ว และไม่พบปัญหาดอกฝ่อดอกร่วงอีกด้วย
TK ซ1และ TK ซ2อาหารเสริมทางดินของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร หาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา
ไรแดง ไรระบาด ไรดื้อยาพ่นเท่าไหร่ก็เอาไม่อยู่ ปัญหาเหล่านี้แก้ไขได้ด้วย ยาเชื้อเมทาซาน เพราะเมทาซานเป็นเชื้อราเมทาไรเซียมที่เข้มข้นในรูปแบบสปอร์แห้ง ใช้ป้องกันกำจัดไรแดง ด้วงและหนอน ใช้เมทาซานที่อัตรา 500 ถึง 800 กรัม ต่อน้ำ 200 ลิตร เมื่อพบการระบาด หรือใช้เมทาซานอัตรา 300 กรัม ร่วมกับสารเคมีกำจัดไรแดง จะได้ผลเร็วและคุมได้ยาวนาน เมทาซานสินค้าคุณภาพจากบริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ละลายหมด ไม่ตกค้าง ไม่ดื้อยา หาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรี ทุกสาขาและร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน จบปัญหาไรด้วยเมทาซาน
ไพราคอไพราคอไพราคอสารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหม้แอนเทรคโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอสินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ใช้ซีเนกอน2000นะพืชโตเร็ววันฉันก็รวยทันใจ ซีเนกอน2000นาใช้นาใช้จากเอราวัณเคมีเกษตรฉันไม่อยากจะเซแม่ไม่อยากจะบอกเลยว่าที่ไม้พ่นฉันดกดีอย่างเงี้ยเพราะใช้ซีเนกอน2000 สวนฉันก็ใช้ซีเนกอน2000ใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดเช่นทุเรียนส้มมังคุดเงาะมีสาร amino acid จากธรรมชาติสาหร่ายทะเลสกัดพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชเร่งการสะสมอาหารกระตุ้นการออกดอกการเจริญเติบโตเสริมสร้างกระบวนการทำงานของเอนไซม์ของแท้สำเร็จรูปจากบริษัทไซโฟประเทศอิตาลีจำหน่ายโดยบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจะมั่นใจใช้เคมีเกษตรคุณภาพมาตรฐานบริษัทเอราวัณ
เนื้อหาสาระของเรายังไม่จบนะครับแต่เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ